วางแผนหนึ่งเดือนใช้เวลาห้านาที เหาะข้ามกำแพงเรือนจำเชียงใหม่ กับคำพูดเย้ยคุกไทยโดยอดีตวิศวกรชาวแคนาดาที่ถูกจับคดียาเสพติด คุกไทยแหกง่ายมากและผมต้องแหกอีก ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีของวันที่สิบสี่กันยายนสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นักค้ายาเสพติดชาวแคนาดาโรแลนด์ปาริเซียนอายุสามสิบหกปีได้หายตัวไปจากเรือนจำเชียงใหม่ เหลือไว้เพียงอุปกรณ์ในการหลบหนีได้แก่เชือกสามเส้นและรอกไม้โดยมีผ้าขาวม้าผูกติดทำเป็นที่นั่ง หลังเกิดเรื่องเจ้าหน้าที่เรือนจำตรวจสอบห้องคุมขังที่ตึกหกชั้นสองห้องที่ห้า ซึ่งเป็นสถานที่คุมขังนักโทษชาวต่างชาติอีกสี่คน เบื้องต้นเชื่อว่าได้ให้เพื่อนชาวต่างชาติช่วยกันยกร่างนายโรแลนด์ปีนขึ้นเพดานห้องขังและงัดแผ่นกระเบื้องมุงหลังคาสองแผ่นมาใช้ปีนขึ้นหลังคาโดยมีพรรคพวกอีกกลุ่มหนึ่งคอยช่วยเหลือโยนเชือกให้นายโรแลนด์มัดเชือกผูกกับหลังคาเรือนจำซึ่งสูงประมาณสิบเมตรส่วนปลายอีกด้านหนึ่งมัดผูกกับต้นไม้นอกเรือนจำห่างไปประมาณสามสิบเมตรจากนั้นได้ใช้ผ้าขาวม้าห้อยโหนแบบชักรอกออกไปนอกกำแพงคุก หลังจากพ้นกำแพงก็ตัดเชือกโดยมีรถกระบะสองคันมารอรับพาขับหลบหนี สำหรับประวัติฝรั่งแคนาดารายนี้ต้องโทษจากคดียาเสพติดถึงสามคดีคดีแรกศาลสั่งจำคุกสองปีคดีที่สองจำคุกสิบปี และคดีสุดท้ายศาลพิพากษาจำคุกหนึ่งปีหกเดือน พันตำรวจโทประยุทธ์ชูทับทิมสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่ในขณะนั้นได้สั่งการให้เร่งไล่ล่าโดยมีการกระจายรูปพรรณของนายโรแลนด์ไปทั่วประเทศ ขณะที่นายเสน่ห์เพชรสมผู้บัญชาการเรือนจำเชียงใหม่ในขณะนั้นบอกว่า ได้สอบปากคำฝรั่งอีกสี่คนที่อยู่ตึกเดียวกัน พวกเขาอ้างว่าโดนนายโรแลนด์วางยาสลบแต่ไม่ปักใจเชื่อคาดว่าน่าจะมีส่วนร่วม ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า หลังนายโรแลนด์หอบข้ามคุกเชียงใหม่หลบหนีไปได้เกือบเจ็ดวันก็สิ้นท่าเมื่อเจ้าหน้าที่ตามสกัดจับได้ขณะกำลังจะหนีข้ามประเทศพม่าที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ระหว่างนำตัวมาสอบสวนที่เชียงใหม่ นายโรแลนด์ได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวอย่างยิ้มแย้มโดยเย้ยหยันว่า คุกไทยแหกง่ายมาก หากถูกขังคุกก็จะแหกอีก แม้จะมีเสียงเรียกร้องให้ส่งมาเรือนจำบางขวาง แต่นายโรแลนด์ก็ถูกส่งตัวมาที่คุกเชียงใหม่ที่เดิม นายทวีชูทรัพย์ อธิบดีกรมราชทัณฑ์ในขณะนั้น ตอบคำถามนี้ว่าไม่จำเป็น เมื่อนักข่าวถามว่ากลัวนักโทษจะหลบหนีอีกครั้งหรือไม่ นายทวีได้กล่าวสั้นๆว่าก็ลองดู กระทั่งวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก อธิบดีกรมราชทัณฑ์เผยถึงการตั้งกรรมการสอบสวนเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ว่า กรณีนักโทษฝรั่งแหกคุกที่เรือนจำเชียงใหม่ ผลการสอบสวนซึ่งได้ความว่าเจ้าหน้าที่ไม่มีเจตนาทุจริตปล่อยนักโทษ แต่ถึงอย่างไรก็ต้องลงโทษทางวินัย